โอเคครับ ในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox ใน map Goofy God นั่นเอง ก็จะเป็น map สำหรับการสู้ระหว่างคนกับพระเจ้านะครับ ก็มันจะสามารถมีเปอร์เซ็นต์ในการสุ่มว่าเราจะได้เป็นพระเจ้าไหมครับ นี่ ก็มีพวกของสุ่มต่างๆ เดี๋ยวเราจะเริ่มเกมกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เกมจะให้ทำการเลือกนะครับโหวตว่าจะเอาอันไหน อันนี้คือสามารถยิงพระเจ้าได้นะครับ แต่อันนี้คือได้แค่แอบนะครับ เราก็เลือกยิงแล้วกันนะครับ เพราะว่าแอบอะมันทำอะไรไม่ได้นะครับ
โอเค
มา ต่อไปก็จะเป็นการสุ่มนะครับว่าใครจะได้เป็นพระเจ้านะครับ ยิ่งเราไม่โดนนะครับ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะเป็นพระเจ้ามากขึ้นนะครับ โอเค ก็จะบอก skill แล้วก็การ kill ต่างๆ อะไรงี้นะครับ มา แล้วเราก็จะใช้เป็นปืนในการยิงอย่างนี้นะครับ ทำ damage กับพระเจ้านะครับ เพื่อที่จะให้พระเจ้าตายนั่นเอง แต่ว่าเราสามารถที่จะซื้อปืนได้ครับ นี่ ซื้อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มี skill เป็น skin นะครับของพระเจ้า แล้วก็ skill ต่างๆนะครับ เอาไว้ช่วยเหลือของตัวเราเอง อันนี้ก็น่าจะเป็นเติมนะครับ โอเค มา ก็ตอนนี้ผมก็เลเวลเยอะสุดในเซิร์ฟนะครับ ยิ่งเราซื้อปืนแพงขึ้นเท่าไหร่นะครับ เราก็จะยิ่งสามารถยิงได้ damage แรงมากเลยนะพระเจ้าใกล้แหลกแล้วครับ ลาก่อนพระเจ้า แปะ เรียบร้อยครับ โอเค แล้วก็ได้เงินกับ EXP มาด้วย เพื่อเพิ่มเลเวลนะครับ นี่ก็จะเป็น damage สูงสุดก็จะได้เงินเยอะนะครับ อ๋อ ยังไม่ได้ทัน spin เลยนี่ครับผม 13% เรียบร้อยครับ ได้เป็นผมนะครับ ได้เป็นพระเจ้า มาดู skill ผมสิครับ นะแคปจอก่อน มาครับเราก็เริ่มทำการใช้ skill กันได้เลย ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ตูม <laughs> มีคนเกือบตายครับท่านผู้ชม ตายหนึ่งครับ นี่ครับ พระเจ้า ไม่มีใครสู้กับพระเจ้าอย่างผมได้แล้ว ทะเลทรายอ๋อพายุทรายครับ นะครับทรายสโตน อาเลเซอร์ อย่า ไม่ตายหรอ ตายครับเรียบร้อยได้อีกหนึ่ง เราก็จะเห็นอยู่ว่ามี คนอยู่ตรงไหนบ้างนะ เอ่ย มีคนอยู่อีกเปล่า เห็นยิงอยู่แถวๆนี้นี่นั่นไงนั่นไงอยู่ตรงด้านบนเหรอ อยู่ตรงด้านบนเราต้องใช้เป็นอันนี้ อันนี้ไง โดนสิ โดน ตายไหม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 ไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ ถ้าเราเป็นพระเจ้าเราต้องใช้ให้ถูกนะ ตำรวจจับ ไว้ <gasps> มีคนโดดตกไป เดี๋ยวนะ เราเอาอะไรดีเอาอะไรดีเอ่ย UFO คนอยู่นู่นคนอยู่นู่น นี่ใช้เรดาร์เลย เรดาร์โคตรดีเลยนะครับ ถ้าเวลาเราใช้ นี่สึนามิเหรอ ดูดไปแล้วเรียบร้อย สึนามิ อ๋อโอเคเป็นน้ำท่วมนะครับ ใครไม่อยู่ที่สูงก็เตรียมตัว ฆ่าคนแบบวงกว้างดูสิครับเหลือคนเดียวตรงนู้นตรงนู้น พระเจ้าว่ายน้ำครับ เฮ้ย คนยังรอดปะเนี่ยเดี๋ยวผมไหนๆก็ไหนๆละถ่ายคลิปหน่อย นี่ถ่ายปกคลิปเลย นี่ โอเค มา อยู่ไหนอ่ะ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะอยู่แถวนี้นี่ ไม่เป็นไรผมหาเขาไม่เจอผมใช้เจ้า นี่ ใกล้ๆเลย นี่ โดนโดนโดน
么么哒。
เรียบร้อยครับ ตก ไม่มีใครรอดจากผมไปได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ตายซะพระเจ้า สักทีหนึ่ง เย้เหลือ13อ้าวไม่ตาย โอเค โอ้ มีคน damage มากกว่าด้วย อ๋อเกม bug เกม bug เอา เกม ดีจริงๆ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ก็ต้องฆ่าอยู่แล้วสิ นี่เลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย